มึง
ไปตลาดนะคะ
กูรู้สึกเหมือนคนใช้เลยตอนนี้
เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดกันนะคะ
รีวิวตลาดห้วยขวาง มีอะไรเด็ด
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินออกจากซอยนะคะ เพื่อที่จะไปตลาดกันนะคะ คือไปตลาดไม่ได้ซื้อผักไม่ได้ซื้ออะไรหรอกนะคะ ซื้ออะไร
ซื้อสีทำผม
ซื้อสีทำผม
อยากผมทองค่ะ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินไปเรื่อยๆ
เดินไปตลาดเลยอ่ะ
โอเค
ข้างล่างเปิดซ่องข้างบนเปิดบ่อน
กูอ่าน
ได้
เพื่อนบอกว่าเพื่อนอยากซื้อตึกนี้นะคะ ไว้ทำอะไรคะ บ่อนกับซ่องเราก็อยู่บนรถเมล์แล้วนะคะ ยา
ทำหน้าสด ทำไมเป็นป้าเลยป้า
ทางแม่มาตลาด ได้อะไร
ได้อะไรไม่รู้ยังได้ไม่ครบเลย
พี่ดอกมาตลาดซื้อสีทำผม
เดี๋ยวจะดูนะคะวันนี้เราทำสีอะไรกัน
กระพงกับข้าวไม่ซื้อ
กับกงกับข้าวไว้ก่อน
ไม่ต้องกิน
ไม่ต้องแหละ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านอะไรนะคะ
ชื่อร้านข้างหลังกูได้พูดอ่ะกูเคยพูดไม่ชัด
พูด
คูโรตีชาชักแต่ถ้าชาไม่ชักเราชักนะ
ทำท่าชักให้ดูก่อนว่าชาชักมันชักยังไง
ชักอะไร มันชักอย่างนี้ไงนี่มันเทียบตกกันนี่ เป็นเพลงใน YouTube ไม่เห็นเคยได้ยินเลย
กูก็ต้องหาสิวะเนี่ย รอแป๊บอีสัตว์
ร้อน ฉ่ำมาก
ว้าวนี่นะคะทุกคน โรตี รถเมล์กลับแล้วนะคะ
น่าตกมาก กลับมาแล้ว
แล้วเราก็กลับมาถึงเรียบร้อย
โอ้ยอะไรบินอ่ะ
ได้อะไรมาบ้างคะ
โอ้นี่ไงขนมหมูขนมก่อนโคตรภูมิใจเลย
20 บาท
20 บาทถุงใหญ่มากผงชูรสเยอะมาก
ว้าว ว้าว ถือไปค่ะแม่บ้าน
ตำแหน่งแม่บ้าน
ไปค่ะแม่บ้านเชิญค่ะ เปิดห้องให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
คุณหนูใช่ค่ะ
เปิดห้องค่ะแม่บ้าน
คุณหนูใช่ค่ะเดี๋ยวเปิดห้องให้นะคะ
เดี๋ยวทำกับข้าวให้เสร็จเลยนะเดี๋ยวฉันจะไปนอนพักก่อน
ได้ค่ะรับใช้ ได้ค่ะ